รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการรู้แล้วรวยนะครับ รายการที่จะพาท่านมาพบกับโอกาสทางธุรกิจและผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของ Giffarine ครับ วันนี้เรามีเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของอาหารมาฝากท่านผู้ชมครับ เราจะมาดูกันว่าผลิตภัณฑ์อาหารของกิฟฟารีนนั้นจะสร้างธุรกิจและสร้างรายได้ให้กับเราได้อย่างไร เรามาพบกับแขกรับเชิญท่านนี้กันดีกว่านะครับ ที่จะมาเผยเคล็ดลับว่าเราจะใช้ผลิตภัณฑ์นี้สร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและยิ่งใหญ่ด้วยวิธีใด นั่นก็คือผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise คุณพิสิฏฐ์ เหมือนเมืองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
พูดถึงผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ย
ครับ
แน่นอนว่ามนุษย์เราดำรงชีพได้ด้วยอาหารนะฮะแล้วก็กิฟฟารีนเองก็มีผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยหลากหลายรายการด้วยกัน
ครับอาจารย์ ใช่ครับ
นะวันนี้คุณพิสิฏฐ์เองเป็นคนมองเห็นโอกาสทางการตลาด
ครับ ครับ
ทำไมถึงเลือกที่จะเปิดธุรกิจด้วยผลิตภัณฑ์อาหาร
ครับสิ่งหนึ่งเราต้องบอกว่าความโดดเด่นนะครับคือ Giffarine เป็นแบรนด์ไทย
ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าอาหารอย่างเช่นตัวเนี้ยผงลาบกิฟฟารีนเนี่ย
ครับ
คือรสมันถูกปากคนไทยคือพอชิมปุ๊บใช่เลยเปรี้ยวเผ็ด
อืม อืม อืม
นะครับรสชาติตรงนี้เลยเพราะนั้นตรงนี้สามารถที่จะพิชิตใจเขาได้ไม่ยากครับ
ครับ ครับ อ่ะ นั่นคือผงลาบตัวต่อมาครับ
ครับ
ผงเฟื่องฟ้าใช่ไหมเป็นผงปรุงรสใช้ทำอะไรฮะ
ครับ คือเราต้องบอกว่าตัวนี้เป็นผงเฟื่องฟ้าผงปรุงรสรสไก่
ครับ
นะครับตัวนี้คือต้องบอกว่าของเราทุกตัวเนี่ยมีเครื่องหมายฮาลาล
ครับ
คือทานได้ทั้งพี่น้องอิสลามและก็ศาสนาพุทธเพราะฉะนั้นตัวนี้สุดยอดไฮไลท์คือสามารถปรุงได้ทั้งต้มทั้งผัดทั้งแกง
ครับ อืม
คือใช้ได้หมดซึ่งในท้องตลาดก็มีนะแต่รสชาติของเราจะเป็นเอกลักษณ์
ครับ มันเหมือนกับทำให้รสชาติอาหารมีความเข้มข้นขึ้น
ใช่ครับ
ลงตัวกลมกล่อมมากขึ้นนะครับ
ถูกต้องครับอาจารย์
ซ้ายมือสุดถุงสีม่วง คืออะไร
นะครับตัวนี้ก็คือ
ไวต้า
ไวต้านะครับกินข้าวโพด
เครื่องดื่มธัญพืช
ใช่ครับตัวนี้เนี่ยนะครับเหมือนกับว่าบางทีเนี่ยหลายๆคนต้องการที่จะลดนะครับลดหุ่นเล็กน้อยแล้วโดยที่ว่าไม่ทานอาหารตัวนี้ก็จะทำให้เราหนักท้องมากขึ้นนะครับในช่วงเช้าทำให้อิ่ม
ครับ อ่า ครับ อ่าอิ่มอร่อยได้คุณค่านะครับ
ใช่ครับ
ฝั่งขวามือของผมก็เป็นข้าวนะครับ
ครับ ครับ
ก็ประกอบไปด้วยข้าวสาร ประกอบไปด้วยข้าวกล้อง
ข้าวกล้องหอมมะลิครับผมข้าวเหนียวแล้วก็เส้นเล็กครับผม
แล้วก็เส้นเล็ก อ่า ข้าวกล้องหอมมะลิข้าวเหนียวแล้วก็เส้นเล็ก
ใช่ครับอาจารย์
ทำไมผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้จึงมาอยู่ในดวงใจคุณพิสิฏฐ์ได้
คือต้องบอกก่อนว่าตัวทีเดียวที่ผมชอบคือตัวนี้ผงลาบ
ครับ
พอตัวนี้เป็นพระเอกเพราะนั้นเราต้องการนางเอก
ครับ
ครับผมตัวนี้สามารถที่จะเชื่อมไปสู่สิ่งต่างๆเหล่านั้นได้หมดเลย
อ่า
ถ้ารู้ว่าคุณใช้ข้าวกล้องหอมมะลิของกิฟฟารีน
ครับ ครับ
คุณมีข้าวเรียบร้อยแล้วหุงแล้ว
ครับ
อาหาร
อืม
ถ้าสมมติว่าคุณมีข้าวเหนียวก็
อืม
ลาบ
ครับ
ถ้าคุณเป็นเส้นเล็ก เราสามารถที่จะเอาเส้นเล็กมาประยุกต์ให้เข้ากับผงลาบและผงปรุงรสไก่ของเราได้อย่างเนียนเลยทีเดียวครับอาจารย์
ครับ อา อา ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเหมือน หมายความว่าเราจะพูดคุยกับลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังได้สนุกขึ้นหรือเปล่า?
คืออย่างนี้ครับอาจารย์ อย่างที่ผมบอกว่าผมเนี่ยออกภาคสนามตามท้องไร่ท้องนาชาวสวน ซึ่งกลุ่มคนส่วนใหญ่มากกว่าสองคนแน่นอนบางทีสาม
ครับ
สี่ ห้า หก ซึ่งบางทีเนี่ยเวลาเนี่ยเราเลือกไม่ได้
ครับ ครับ
บางทีอาจจะไปช่วงที่เขาทานข้าวกันอยู่
อืม
นะครับ หรือว่าอาจจะไปช่วงเย็นที่เขาต้องการจะทานข้าวกัน
ครับ
เราก็มีตรงเนี้ยเอาเป็นตัวที่จะชูโรงเข้าไป เอาไปสอดแทรก
ครับ ครับ
เป็นการสร้างบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้างรสชาติผงลาบของเราณขณะที่เราออกภาคสนามครับอาจารย์
อืม ครับ มันเหมือนกับใช้เป็นตัวสร้างบทสนทนา
ถูกต้อง
ครับ จริง ๆ แล้วสินค้า Giffarine มีเยอะ แต่แทนที่เราจะไปคุยเรื่องสินค้าที่แบบจริงจัง เราเปิดฉากด้วยของอร่อยก่อน
กินคุณคุยไปกินไปอ่ะธุรกิจเกิดนะ
อา
บางทีคนไปตีกอล์ฟแล้วคุยกันแล้วธุรกิจก็เกิดแต่วันนี้ถ้าเรากินผงลาบกินอาหารของกิฟฟารีนไปแล้วคุยธุรกิจไปคุยแผนไปก็ได้
ครับ อา
ไม่ยากครับอาจารย์
เป็นตัวเข้าเรื่อง
ใช่
เรียกว่าเป็นตัวเข้าเรื่องเช่น
ใช่ครับ
ถ้าเป็นผมผมอาจจะสงสัยว่า Giffarine เขามีผงลาบด้วยเหรอ ใช่ไหม
<laughs> สิบกว่าปี
คำถามสั้นๆ Giffarine เขามีผงลาบด้วยเหรอเนี่ย
ครับ ครับ
คุณพิสิฏฐ์สามารถลากยาวไปได้เลยใช่ไหม
โอ้โหมหาศาลเลยครับ นอกจากบอกว่ามีมานานแล้ว
ครับ
นะครับ และที่สำคัญก็คือว่ามันทำได้เร็วมาก สุดยอดมากๆ ลองชิมดูสิเนี่ยพี่มีมานะครับ
อา
ลองชิมดูมีหมูไหม เอาไปรวนไหม
อา
มีเนื้อไหม มีไก่ไหม เขาก็จะบอกอ๋อมีติดตู้เย็นไปทำเลย ผมจะบอกเลยไปทำเลย ทำปุ๊บเสร็จเอามาเค้าเดี๋ยวนั้น เขาบอกไวขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
มีมีแตงกวาไหม มีเครื่องเคียงไหม มีทำเลย คือเหมือนกับว่าตัวนี้เราซื้อหนึ่งถ้าในนี้กล่องหนึ่งประมาณสามสิบนิดๆแล้วสองกล่องกล่องหนึ่งมันจะมีสองซองซองหนึ่งใช้กับหมูครึ่งกิโลอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
มันใช้นิดเดียวอ่ะ ประหยัดมากๆเลยครับสะดวกด้วย
อืม ครับ
คือเราเน้นง่ายไงเน้นการเข้าถึงครับอาจารย์
อา ครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วเทคนิคในการนำเสนอเนี่ย แปลว่านอกจากเราจะต้องมีพกติดตัวไปด้วยเนี่ย
ครับ
ที่บ้านของเราต้องลองทำอาหารเองด้วยไหม
ใช
คือเราต้องเป็นค่นทำอาหารอร่อยเปล่า?
ใช่ใช่เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนไม่ไม่ไม่ได้ทำกับข้าวเองนะครับภรรยาจะทำหรือว่าซื้อแกงถุงนู่นนี่นั่น
ครับ
เพราะผมมาทำ Giffarine เต็มเวลา
ครับ
ทีนี้ต้องบอกเลยว่าหนึ่งเรามีเวลามากขึ้น
อืม
เรานอนสี่ทุ่มตื่นตีห้าหรือหกโมงเช้าพอตื่นมาแล้วผมเป็นคนทำกับข้าวเองตอนเนี้ย
ครับ อืม
แล้วเมนูเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมเอามาจากผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนครับ
กลายเป็นคุณพ่อบ้าน
ใช่เต็มตัว
วกกลับมาทางฝั่งเส้นเล็กบ้าง
ครับผม
อา แล้วเวลาไปนำเสนอเนี่ย เส้นเล็กนี่เป็นเส้นเล็กอบแห้ง คือคนส่วนใหญ่เวลาทานเขาก็ไปสั่งตามร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่ โอ้คำว่าอบแห้งนี่คือไฮไลท์มากๆเลย
อา เด่นดียังไง?
คือมันไม่มีเชื้อราแน่นอน เพราะเราอบผ่านกระบวนการวิธีที่เป็นสูตรพิเศษของกิฟฟารีน
ครับ ครับ
นะครับ และที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเราเอาไปทำอะไรก็ตาม มันสามารถขยายได้หลายเท่านักเช่นเอาไปทอด
ครับ
ทอดเสร็จปุ๊บรสชาติจะจัดจ้านนะครับรสชาติจะกินแล้วเรามันเป็นเอกลักษณ์ของกิฟฟารีนครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
Marketing หรือการตลาดของเส้นเล็กเนี่ยนะครับ
ครับ ครับผม
เราจะชี้ให้เห็นว่าซื้อติดบ้านไว้ได้
ถูกต้อง แล้วก็ทำได้หลายเมนูมาก
อา เออ แล้วก็ทำได้หลายเมนูไม่จำเป็นต้องไปซื้อเส้นเล็กที่เป็นเส้นที่มันเส้นสดตาม
ใช่
ตาม เอ่อ ตลาด เพราะเนื่องจากเราเก็บได้ไม่นาน
เก็บได้ไม่นาน
แต่อันนี้คือจะทำก็แบ่งเอาไปทำใช่ไหมครับและข้าวเหนียวกับข้าวกล้องนี่ก็ซื้อ
ครับ หัก
ซื้อติดบ้านไว้ด้วย
โอ้ได้เลยครับ เพราะว่าข้าวเหนียวของเราเนี่ยจะเป็นข้าวเหนียวที่แบบ
ครับ
เคยเคยเอาไปทำข้าวหลาม
ครับ
แล้วมันขึ้นบ้องมันฟูแล้วมันนุ่ม
อืม
ลูกค้าติดใจญาติพี่น้องติดใจนะครับส่วนข้าวกล้องของเราเนี่ยรับรองเลยว่ายี่ห้อดังๆในเมืองไทยเนี่ยเราสู้ได้
ครับ อืม ครับ วัตถุประสงค์ของการขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์เหล่านี้ในใจลึกๆคุณพิสิฏฐ์เป็น Exclusive Paradise เรียกว่าตำแหน่งสูงมากเลย
ครับ ครับ
แต่เรากำลังจับสินค้าที่เป็นแบบของเล็กๆน้อยๆแบบนี้คิดอะไรอยู่ในใจ
ครับ อย่ามองข้ามเด็ดขาดเพราะฉะนั้นการต่อยอดเนี่ยผมบอกว่าวันนี้
อ่า
สินค้าที่เราจะเข้าไปอยู่ในใจเขาคือเป็นสินค้าที่โดน
อืม
นะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าเขาใช้จริงๆกับมันเขาอยากได้มันจริงๆอยากได้สัมผัสมันจริงๆซึ่งสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าที่
ครับ ครับ
เขาใช้ทุกวันอ่ะใช้แล้วหมดไปเพราะฉะนั้นสินค้าพวกนี้สามารถเป็นสินค้าที่เปิดใจให้เขารักกิฟฟารีน
ครับ ครับ อืม
ให้รักในตัวเราและสามารถเชื่อมโยงเชื่อมโยงไปสู่ธุรกิจในวันข้างหน้าได้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับอาจารย์
ครับ เราหลายคนนะอาจจะมองว่าอันนี้ พี วี ไม่เต็ม อันนี้ พี วี ไม่เต็มอันนี้โอ้ดูสิพูดปากเปียกปากแฉะ
ครับ ครับ
เบ็ดเสร็จรวมแล้วได้ไม่กี่ พี วี
ครับ
คุณพิสิฏฐ์เคยเจอนักธุรกิจที่เขาคิดแบบนี้ไหม
คิดผิดครับเคยเจอครับผมเองเคยเป็น
อ่า อ่า
ต้องบอกเลยว่าช่วง สองสาม ปีแรกที่ทำธุรกิจเรามองสินค้าพวกนี้คือ
พีวีน้อย
คือเป็นสินค้าคำว่าสวัสดิการอ่ะ
อ่า
คือเหมือนกับคำว่าสวัสดิการนี้เราต้องใช้เอง
ครับ
เราไม่สามารถที่จะไปต่อยอดทำธุรกิจกับคนอื่นได้
ครับ
หรือว่าไปแนะนำเขาก็เปิดผ่านๆอะไรประมาณนี้
อืม ครับ
แต่โดยความเป็นจริงปุ๊บเราเริ่มมาศึกษาปุ๊บเฮ้ยรสชาติมันมันจัดอ่ะ
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือว่าคู่แข่งน้อย
ครับ
แล้วที่สำคัญมันง่ายมันเข้าถึงนึกถึงอะไรก็นึกถึงตรงนี้เมื่อเขามีติดบ้านปุ๊บตรากิฟฟารีนของเรามันจะไปอยู่ตามครัวเขา
อืม ครับ
ตามที่ที่มันอยู่ในมุมบ้าน
อืม
พอเขาเห็นปุ๊บเขาจะคุ้นเคยกับแบรนด์เราแล้วเรามีโอกาสที่จะเข้าถึงเขา
อืม ครับ
ไม่ได้ไม่ยากครับอาจารย์
เราเชื่อมไปถึงสินค้าตัวอื่นๆได้ด้วย
ถูกต้อง ครับได้เลยครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูวิธีการเชื่อมโยงไปยังสินค้าอื่นๆนะครับว่าคุณพิสิฏฐ์คุยเรื่องลาบอยู่ดีๆทำไมมันไปออกที่เจลอาบน้ำ
ครับ ครับ ครับ
คุยเรื่องลาบอยู่ดีๆ ทำไมไปคุยเรื่องอาหารเสริม เรื่องน้ำมันปลาเรื่องเครื่องกรองน้ำได้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจากผงลาบกล่องเดียว
ครับเรื่องเครื่องกรองน้ำเครื่องฟอกอากาศ
กลับกลายเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับคุณพิสิฏฐ์ได้อย่างไร ช่วงหน้าพบกันครับ